มันเป็นเรียกว่าวิกฤตซ้อนวิกฤตนะสำหรับพม่า ก็วิกฤตแรกคือวิกฤตการเมืองซึ่งความเขาอยู่ในสงครามการเมืองอยู่แล้วนะครับ วิกฤตที่สองเนี่ยก็คือแผ่นดินไหวความจริงแผ่นดินไหวในพม่าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องแปลกนะ พม่าเป็นประเทศที่คือรอยเลื่
เจออยู่เรื่อยๆ
อนสำคัญเนี่ยคือรอยเลื่อนสกาย เป็นการชนกันของแผ่นดินเพจใหญ่สองเพจคือเพจยูโรเอเชียกับเพจอินเดีย แล้วมันอยู่ตรงนั้นพอดีและไอ้รอยเนี่ยมันก็ตรงลงมาจากเหนือลงใต้นั้นเพราะฉะนั้นประชาชนในเขตนั้นเนี่ยจะรู้สึกว่าที่ตัวเองอยู่มันไม่มั่นคงมันจะเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆนะครับแล้วมันเกิดขึ้นบ่อยๆทีนี้มันเป็นปัญหาในแง่นี้ที่ว่าพอมันเกิดขึ้นแล้วเนี่ย ประเทศซึ่งอยู่ในภาวะสงครามกลางเมือง มันเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อและไร้มนุษยธรรมมากนะครับหลังแผ่นดินไหว3ชั่วโมงเนี่ย ตัดมาดอเนี่ยเปิดปฏิบัติการ air strike ถล่ม ฐานที่มั่นของฝ่ายต่อต้านทางด้านเหนือของรัฐฉาน
โดยตั้งใจ
โดยตั้งใจและวางแผนและฉวยโอกาสอย่างยิ่งว่าตอนนั้นฝ่ายนั้นก็กำลังเพลี่ยงพล้ำนะครับก็คือมันวุ่นวายเพราะว่าศูนย์กลางเนี่ยมันอยู่ที่ใกล้ๆสกายมันดาเลย์อยู่ระหว่างสกายมันดาเลย์และสกายมันเป็นฐานที่มั่นของฝ่ายต่อต้านมันเป็น hotspot เพราะฉะนั้นเขาก็เตรียมอยู่แล้วแหละเขาก็ปฏิบัติการอยู่เรื่อยๆแหละแต่ว่า สถานการณ์แบบนี้ก็คือว่าแผ่นดินเพิ่งจะไหวนะแล้วมันก็กระทบกระเทือนเมืองหลวงเนปีดอมันดาเลเมืองหลักเมืองใหญ่อันดับ2ซึ่งเป็นศูนย์กลางของหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วนะครับรวมทั้งที่ตั้งทางทหารด้วยเนี่ยตอนนั้นเขาก็ดันไปเปิดปฏิบัติการมันก็เลยคนก็ คือเรียกว่า คุณเห็นแก่ ชัยชนะ ระยะสั้นนะ เหนือฝ่ายต่อต้านอย่างมากจนกระทั่งลืมแม้กระทั่งว่าไอ้ที่ที่ไปบอมเนี่ยมันก็คือประชาชนชาวพม่าใช่ไหมครับอันนี้เป็นวิกฤตที่สำคัญมากแล้วก็ พอมันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเนี่ยมันก็ฝ่ายที่ต่อต้านเนี่ยก็เริ่มตระหนักแล้วว่า ไอ้ความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างกันที่พยายามจะสร้างกันในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาว่ามาคุยกันสักทีจะได้ยุติสงครามผมคิดว่า มันจบเลยอ่ะเนื่องจากว่า คนเล็งเห็นว่าทัตมาดอฉวยโอกาสทุกวินาทีถ้าเป็นไปได้ที่จะบดขยี้ฝ่ายต่อต้านไม่ว่าสถานการณ์นั้นจะเป็นอย่างไรนะครับอันนี้เป็นประเด็นแรกๆซึ่งตอนนี้ก็กำลังเกิดเสียง เรียกร้องทั่วๆไปว่า มันควรจะหยุดยิงซะก่อนเพราะอย่างนั้นไม่สามารถที่จะส่งมอบความช่วยเหลือและเข้าไปกู้ภัยได้เลยนะครับตอนนี้ที่เราเห็นน่ะส่วนใหญ่ข่าวที่ออกมาเนี่ย มันอยู่ที่มาดาเลย์ ซึ่งเป็นที่รัฐบาลควบคุมได้
ครับ
แต่ที่สกายเนี่ยซึ่งน่าจะไม่แพ้กันนะไม่มีข้อมูล